ครับตอนนี้ก็ มาหาซื้ออะไรอีกแล้วครับ
ไอ้เบอร์สี่สิบสี่มีไหม
เนี่ย ตัวอย่าง จะมีน็อต roller ครับตัวนี้ roller แล้วก็น็อต ตัวนี้จะเป็นน็อตที่ ท้ายเครื่องนะเอาไว้ดึงสายพานครับ จุดนี้ก็มีขายครับ สี่สิบบาทเองนะ ที่แรกว่าจะไปหาโรงกลึงให้ทำให้ครับเนี่ยตัวอย่างมาแล้ว อยู่นี่มีเฉยครับ แล้วก็เบอร์สิบนะ พวกนี้เอาไปยึดพวกฝาตู้นวดนะครับ ที่มันหลุดหายนะ ซื้อซื้อไปสองรอบแล้วไม่พอครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อต น็อตกาดนะครับกาด roller แล้วก็ อันนี้ก็เป็นน็อตยึดแผง ไอแผ่นเหล็กตัวยึดก้อนตัวเดินนะครับ จัดน็อตใหม่เลย อันนี้ก็เป็นน็อตกาดนะ ซื้อแต่น็อตเลยครับ แล้วก็จะมีวิน นี่ครับวินจัดไปครบแล้วครับ ห้าตัว เจี๊ยบเจริญอะไหล่ยนต์ ของสุดยอดเลยครับเกือบครบนะมาที่นี่ได้เกือบครบทุกอย่างเลย ของผมก็เหลือสายพานนะ พี่ตอนนี้เปิดถึงกี่ทุ่ม
ช่วงนี้ยังเปิดปกติอยู่ถึงหกโมงใช่ถ้าหน้าเกี่ยวก็ถึงสามทุ่ม
ปกติละ ประมาณหกโมง
เรียกเรียกได้ถึงเที่ยงคืน
ตีสามไม่ได้เหรอ
คิดตังค์ให้ลูกค้าก่อน ตีสาม
ตีสามไป
เว้ยแล้วตอนเช้าตื่นมายังไง ส่งลูกไปเรียนอีกตายพอดีเลย
เนี่ยเดี๋ยว เอฟ ซี เขาตามมาซื้อด้วยนี่
โอ้ย ร้านไหนคะ
ถ้าเรียกอะถ้าเรียกก็ลงมามันถึงยังเรียกก็ลงมา
โทรหาเลยเนาะ
ได้โทรหาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรไปด้วย
อ่า ไม่ไม่เปิดรอแต่ว่าโทรเรียกเอา
อยู่ไอ ตรงไหนนะ
เรียกกระสัง
ตรงข้ามอะไรเชฟโรเลตเนาะ
อ่า บี วาย ดี ศูนย์รถ บี วาย ดี
คือรถอะไรอ่ะ
รถไฟฟ้าไง แต่ก่อนเป็นเชฟโรเลตเก่าแหละ
อ๋อ
แล้วนี่ก็เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า บี วาย ดี
อยู่เส้นบุรีรัมย์นางรอง นะครับอยู่แถวแถวแยกกระสัง
อ่าสองกล้องสองกล้อง
ไอ้ตรงข้าม ตรงข้ามอะไรนะพี่ V อะไรนะ
บี วาย ดี ศูนย์รถบีวาย
บี วายดี
ดี
โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ
อ่ามี มันจะมี Ford มีไอ้ แอล เอ็ม จี อยู่แถวเนี้ย
มีปักหมุดมาได้ไหม
ได้ต่างหมดไปอยู่แล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
เจี๊ยบเจริญรวมอะไร
เจี๊ยบเจริญรวมอะไร
รวมอะไร อ่า
มีเพจด้วยเนาะ
มี
โอเค
เพจก็มี
อย่างนี้ก็ง่ายเลยครับ
อ่าเฟซบุ๊กก็มี
ปักหมุดมาที่เจี๊ยบเจริญรวมอะไหล่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ ของเยอะจริงครับอยู่นี่ ปีนี้ผมก็มาแต่ร้านนี้ครับได้เกือบครบแล้ว
เรามาเกือบทุกปีเลย
มามาหลายปีแล้วครับแต่ว่า ไปที่อื่นก็ไม่จบเท่าที่นี่ครับที่นี่ของเยอะครับ
ไม่ใช่ของเพราะว่า
ไปมีดอะไรก็มีนะครับ
สามารถเข็นรถเลือกได้
เหรอ
เข็นรถแล้วเลือกได้ไง ใช่ไหม
ปีนี้ขอตีสามเด้อ หน้าเกี่ยว
ของไปรอก่อนแล้วก็ ไปครับ
ช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงเนาะ
อ่าช่วงนี้ยังไม่มีใครซ่อมเท่าไหร่เนาะ
ทุ่มหนึ่ง ยังไม่
หกโมงเอง
ถ้าถึงช่วงหน้าเกี่ยวก็เปิดให้ประมาณหกทุ่ม
อ่า
เลยนั้นก็โทรได้
นั้นก็หลังจากนั้นก็เรียกเอา
เรียกเอานะครับมาถึงหน้าร้านก็บีบแตร
เรียกอยู่แล้วเพราะเขาอัดสายไง
อ๋อ
เพราะว่าลูกค้ามาอัดสาย
อัดสายไฮดรอลิกเนาะ
ใช่
นี่ครับครบวงจรครับสุดยอดเลย ใบมีดหัวจรวดโรลเลอร์นะครับพวก ล้อนำ ของคูโบต้าก็มีนะ คูโบต้าก็มีเกือบครบนะครับแล้วก็อะไรรถใหญ่ มีทุกชิ้นนะครับหัวจรวดผมก็ได้อยู่นี่ครับ ใบมีดปีที่แล้วผมก็มาซื้ออยู่ที่นี่ ปีนี้ผมเอาจากศูนย์ ก็เทียบได้ครับอะไร อุปกรณ์เกษตรไออะไรรถ รถเกี่ยวเกษตรก็เยอะนะ แล้วก็อะไรรถไถครับ รถยนต์มีไหมพี่อะไรรถยนต์
รถยนต์ไม่มีครับ
มีไหม
มี
มีเนาะ
รถยนต์อยู่ฝั่งนี้นี่ผู้จัดการรถยนต์
อะไรรถยนต์ก็มี น่าจะมีเกือบทุกชนิดนะ
ตัวตัวที่ผู้จัดการรถยนต์
รถบรรทุกล่ะ
รถบรรทุกมีเป็นบางอย่าง
มีบางอย่าง
อ่า
แต่ว่ามีของแต่งรถบรรทุกเนาะ
ใช่นี่ไงมาเดินดูก็ได้
เนี่ย อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
มาเดินดูได้
โอเคเดี๋ยวพาไปดูหน่อย เดี๋ยวให้ดูครับร้านอยู่ตรงไหนนะ นี่เลยตรงข้ามโคมัสุครับ เมื่อกี้ที่แกบอกเนี่ย บี วาย ซี นี่แหละใช่ไหม บี วาย ซี หรือเปล่า แต่ก่อนมันเป็นเชฟโรเลตเก่านะครับ ก็มาไม่ถูกปักหมุดมาเลยครับ เนี่ย เจี๊ยบเจริญรวมอะไหล่นะครับของเยอะจริงๆครับ อุปกรณ์การเกษตรนะ อะไรรถเกี่ยวรถไถ นี่ครับอะไรรถบรรทุกก็มีฝั่งนี้จะเป็น ของแต่งนะครับของแต่งรถบรรทุก เอาไปแต่งรถเกี่ยวก็ได้ครับ เจ้าของร้านใจดีครับ ประมาณนี้นะนี่ครับหน้าร้าน ป้ายครับใหญ่ๆเลย แต่ว่าบังเสาไฟนิดหน่อย
ป้ายลงมาทับขึ้นป้ายใหม่ให้
วันนี้ ใส่ป้ายไฟเลยพี่
ครับอันนี้นะ อันนี้สองตัว อันนี้ห้านิ้วหนึ่งตัว สี่นิ้วครึ่ง อันนี้น็อตจี้
วันนี้จะหมดเท่าไหร่
อ่าน็อตแท็ก เอ็ม สิบสองคูณหกสิบ สี่สิบตัว น็อตตัวนี้สามสิบตัว แล้วก็น็อต น็อตทองนี้ สามสิบตัวแล้วก็ยี่สิบตัวน็อตนี้สี่ตัว สติ๊กเกอร์สองแผ่นใบเจียอย่างละหนึ่งแผ่นแล้วก็น็อต อันนี้ สามพันสองร้อยถ้วน
สามพันสองร้อย
ครับผม
ครับ เดี๋ยวผมบอลให้ครับ